เดี๋ยวดูนะครับ น้ำยังไม่เต็มท่อนะมาแค่ครึ่งอยู่นะ เริ่มกระแทกเริ่มมาสามนิ้วนะครับเห็นไหมอ่ากระแทกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับว่าในท่อเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูดนะครับจะต้องดูด เติมให้ดีๆนะครับ ไล่ลมดีๆ แล้วจะไม่เสียเวลา
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ วันนี้นะครับก็พามาดูกาลักน้ำนะครับ ตอนนี้นี่ ก็มีคำถามเกิดขึ้นหลายต่อหลายคำถามนะครับ เนื่องจากว่า เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับก็คือแฟนคลับนะครับ ที่กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot แล้วนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆ และช่วยดูโฆษณาก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่านี่คือส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นขาจรนะครับเพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเข้ามามองนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็คือดูคลิปเดียว แล้วก็ตัดสินแล้วก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็พลาดนะครับ คืออยากจะแนะนำว่า ให้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับสำหรับกาลักน้ำนะครับ เข้าไปดูในช่องมัจฉาจอมป่วนใช่ไหม แล้วก็ดูขอบด้านบนนะครับ ก็จะมีวิดีโอนะครับ มี playlist นะครับ กดเข้าไปใน playlist แล้วก็ดูใน playlist ป่วน อ่ากาลักน้ำนะครับ ก็คือจะมีกาลักน้ำไว้นะครับ ส่วนการเติมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเติมน้ำกันอยู่เนี่ย ท่อตรงนี้มีปัญหาอยู่นะครับ ของผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนหรือจุดไหนที่มีลมออกได้นะครับ กาลักน้ำจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องทำใจ แต่ถามว่า ระดับนะครับ ตอนนี้มีปัญหาคือระดับก็คือของผมเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับคลองจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมท่อเนี่ยนะครับ จะข้ามถนนมานะครับตืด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 แล้วถ้ามองแต่ในไร่เนี่ยใครดูคลิปแต่ในไร่ก็ไม่เห็นใช่ไหมว่ามันมันมีความต่างกันขนาดไหนนะครับ วันนี้จะขึ้นบนท้ายกระบะให้ดูนะครับ นี่ สระผมเนี่ย มันอยู่จุดนี้นะครับอ่า อันนั้นหน้าห้างผมนะครับ ที่ว่าทำน้ำขึ้นได้นะครับ เพราะว่าระดับตรงนู้นนะครับ กับตรงเนี้ย นะครับ มันใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเทคนิคไปแล้วนะว่าทำยังไงให้น้ำมันขึ้นได้นะครับ แล้วทีนี้มีคำถามอีกว่านะครับ ก็คือ ดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจได้แล้วนะ <laughs> ทำมาเยอะแล้วนะนะครับ ก็ระดับน้ำนะครับ สมมติว่าถ้าในไร่เราเป็นแบบนี้พื้นที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วคลองมันเป็นอย่างเงี้ย เราจะดึงน้ำจากตรงเนี้ยมาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าปลายสายเนี่ยนะครับ ที่เราดูดน้ำเนี่ยมันต่ำกว่าตรงนี้ แต่ถ้าดูดจากตรงนี้นะครับ มาลงอยู่ประมาณแปลงนานี้ที่ต่ำกว่าเนี่ย อย่างเงี้ยก็พอจะได้นะครับ พอจะได้นะไม่ใช่ว่าได้นะ ถ้านะครับถ้า ไอหัวดูดตรงนี้นะครับมันสูงระดับผิวเนี่ยนะครับต่ำกว่าน้ำสักคืบนึงนะครับต่ำกว่าประมาณนี้นะครับแล้วดูดได้นะครับมีน้ำไหลผ่านตลอดเนี่ยก็ดูดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ เจ้าตัวเนี้ยต่ำกว่านะครับอ่าในกรณีแบบนี้ต่างกันระดับขนาดเนี้ยมันจะดูดได้นะครับแต่นะครับแต่ถ้าระดับตรงนี้ต่ำกว่าถนนก็จริงนะครับแต่ดันพื้นที่เนี่ยเท่ากับหัวดูดน้ำตรงนี้นะครับ มันดูดกันไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราวัดกันที่ตัวดูดน้ำนะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่กับท่อตรงข้างบนนี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนี่ยคือกาลักน้ำ กาลักน้ำมันเป็นพลังงานแรงลมที่ดูดนะครับแล้วก็มันเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับที่จะดูดออกไปนะครับแล้วก็เป็นสุญญากาศในท่อนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมันจะต้องมีพื้นที่ที่ต่ำกว่ากันนะครับ ถ้าเสมอตัวกันมันไม่มีแรงดูดนะ โอเคนะจ๊ะ แล้วใครนะครับที่มาคอมเมนต์ด่าผมนะครับว่าผมเนี่ยหลอกลวงนะครับสามารถเอาน้ำขึ้นบนเนินได้มันก็ขึ้นได้สิในเมื่อนะครับจุดที่ผมดูดมันอยู่ตรงนี้นะครับมันมันสูงนะครับแล้วมองไปในที่ผมนะครับห้างนาผมอยู่นู่นนะอยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นนะครับอ่า ระดับมันเท่ากันนะครับทำไมน้ำจะขึ้นไม่ได้แต่ทีเนี้ยลูกเล่นก็คือเราจะต้องนะครับมาปรับหัวดูดตรงนี้นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจุ่มปลายท่อเนี่ยลงใต้โคลนไปนู่นนะครับไม่ได้นะครับอันเนี้ยมันคือเทคนิคแล้วนะครับก็อธิบายให้ฟังทั้งหมดก็คือก็ยังมีคนที่แบบว่านะมือไม่พายเท้าลาน้ำแต่ก็ช่างเขาเถอะคนพวกนี้นะครับมีอยู่ทุกจุดของสังคมนะครับไม่ใส่ใจแต่แค่อยากจะพูดไว้เผื่อคุณจะกลับมาได้ยินอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่ายังไงนะครับย้ำย้ำย้ำนะกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแล้วก็ดูใน playlist นะครับดูตั้งแต่ อี พี แรกจะเข้าใจแล้วก็ผมได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับน้ำผมก็วาดให้ดูนะตอนไปทะเลนะครับทีนี้การกรอกน้ำกรอกยังไงนะครับ ตอนนี้ที่ให้ลูกน้องกรอกอยู่เนี่ยเทคนิคการกรอกน้ำเดี๋ยวลงก่อน เทคนิคการกรอกน้ำนะครับก็คือเราจะต้องปล่อยน้ำเนี่ยแค่ครึ่งเดียวดูลมมันตีออกนะ นี่นะครับมันจะมีแรงดันเห็นไหม นี่นะครับ ลมเนี่ยเวลาลงไปนะครับเรากรอกแค่ครึ่งเดียวครับให้น้ำลงไปแล้วก็ในท่อเนี่ยมันจะมีลมอยู่นะครับมันจะดันออกมาเหมือนสำลักออกมานะครับบึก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 นี่นะครับอ่า อ่าดูนะ นี่นะครับปล่อยปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับ มันจะมีแรงลมเนี่ยที่กระแทกออกมานะครับอย่าอย่ากรอกเต็มรูนะครับเพราะว่ามันจะมีการดันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรที่จะกรอกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้มีรูอากาศด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะดันออกมาได้มันจะไล่ลมไปในตัวเพราะอะไรถึงทำแบบนี้นะครับเพราะในการที่ทำแบบนี้เนี่ย มันจะดันลมนะครับ ในท่อที่มันมีอยู่ทั้งเส้นนะครับ จนถึงด้านล่างนู่นน่ะ อัดขึ้นมาอัดขึ้นมานะครับ เวลาน้ำมันไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะดีกว่าดีกว่าการใช้ ยกอ่า บัวรดน้ำนะครับกรอกนะครับ อันนี้คือพื้นที่มันสูงด้วยนะ แล้วท่อผมเนี่ยที่ที่มันเหยียบอยู่เนี่ยสี่นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ลูกน้องผมเหยียบอยู่เนี่ยไม่ใช่ท่อเล็กๆนะครับ ไม่ได้กรอกแป๊บเดียวแล้วเต็มนะครับ พอน้ำมันเริ่มเอ่อขึ้นมาใช่ไหมลมมันก็จะไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมานะครับ มันจะดันลมขึ้นมาด้วยในท่อนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการกรอกนะครับ อย่าเอาหัวกรอกเนี่ยจุ่มปิดรูนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะดันกันอยู่นะครับ ยังไงก็กระแทกออกมา อันนี้เป็นเทคนิคนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แต่ถามว่ามันมันเป็นแค่ มันไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เข้าใจกันหน่อยว่าเขาก็จะมีแรงธรรมชาตินะครับในการดูด แล้วที่สำคัญเนี่ยห้ามมีจุดไหนนะครับที่ มันมีลมนะครับ หรือ รั่วนะครับ ถ้ามีแบบนั้นนะครับ เสร็จนะครับ น้ำถ้าน้ำดันออกได้เนี่ย รับรองก็จะเป็นเหมือนผมตอนนี้นะครับ ของผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจุดไหนกันแน่นะครับ ที่มีปัญหา เพราะว่ามันยาวมากแล้วก็ลงคลองไปแช่น้ำด้วยนะครับ ก็มีนะครับ แต่เวลาของผมเนี่ยเวลาเปิดไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ไว้หนึ่งคืน เช้ามามาปิดนะครับสมมติว่าเราปิดวันนี้ใช่ไหมเย็นนี้พรุ่งนี้มาเปิดน้ำก็ยังมานะครับ แต่ตอนเนี้ยพอปิดหนึ่งคืนนะครับ ไม่รู้น้ำมันซึมไปตรงไหนนะครับ ก็ต้องปล่อยเข้าสระทิ้งไว้อยู่ตลอดตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูในสระกัน ว่าเรากรอกน้ำขนาดเนี้ย เราไล่ลมแล้วนะครับ เราไล่ลมแล้ว แล้วน้ำตรงตอนลงสระเนี่ย มันจะยังมีลมออกไหมนะครับ มันจะมีอาการเหมือนสำลักอะบอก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 ออกมานะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน แต่เนี่ยเวลากรอกจริงๆนะครับ ดูเทคนิคไว้นะกรอกแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพื่อเพื่อไล่ลมตั้งแต่ต้นนะครับ เวลาเวลาเราทิ้งไว้ในไร่แล้วเนี่ย ตอนที่เราไล่ไล่น้ำออกมาเนาะเข้าในจุดแรกของเรานะครับ ในในพื้นที่สระเนี่ย มันก็จะ เร็วนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นู่นนะครับ ข้างล่างนู่นนะครับ ก็จะมีดันออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นฟองน้ำนะครับ น้ำมันจะล้นจากนี่ลงไปนู่นนะครับ แต่ถามว่ามีความหมายไหมตรงนู้นไม่มีความหมายนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาการลักน้ำแบบนี้นะครับ น้ำมันจะอยู่แค่ตรงท่อตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้ แต่ส่วนตรงเนี้ยไม่มีนะครับ น้ำมันจะไหลลงไปโดยปริยายนะครับ จะไม่มีน้ำ เวลาแรงดูดเนี่ยมันจะดูด มันจะดูดจากตรงนู้นขึ้นมานะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าดูดแบบที่สูงขนาดของผมนะครับ ดูนะครับ ก็ไม่ควรจะต้องมี ลิ้นนะครับ ไม่ต้องมีหัวกะโหลก ถ้าใช้หัวกะโหลกปุ๊บนะครับ เวลาที่เอาน้ำไปอยู่ใกล้ๆระดับเดียวกันนะครับ กับที่เราดูดตอนนี้นะครับ ก็คือตรงห้างนู้นน่ะ ฝาลิ้นของหัวกะโหลกนะครับ มันจะปิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควร แต่ถ้าเป็นหัวกะโหลกมีหัวกะโหลกอยู่นะครับ ก็เอาออกเลย ไม่งั้นก็ถอดลิ้นออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่อย่างนั้นน่ะ เวลาเอาขึ้นเนินอย่างงูนะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ย มันจะเอาขึ้นเนินไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแล้วนะ บอกแล้วนะ เพราะว่าเห็นมีคนมาคอมเมนต์นะครับ ก็ถ้ารู้ไม่จริง กรุณาอย่าคอมเมนต์นะครับ มันจะเป็น ความรู้ผิดๆให้คนอื่นนะครับ แล้วก็คนอื่นเขาจะเสียประโยชน์ แต่ถามว่าถ้าเอาแค่ใช้หัวกะโหลกแล้วลงไปตรงเนี้ยนะครับ ลงไปในสระผมด้านล่างนี่นะ อ่า มันได้นะครับ อันนี้มันได้ แต่ถ้าจะเอาขึ้นแบบผมเลยนะครับ ไปตรงนู้นเลยเนี่ย บนห้างเนี่ย มันไม่ได้นะครับ ถ้ามีลิ้น ลิ้นมันจะปิดนะครับ เนื่องจากว่าแรงดันมันจะเสมอตัวกันนะครับ ดูนะครับ นู่นกับนี่นะ นี่นะครับ มันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ใครจะทำอะไรนะครับ กรุณานะครับ ดูให้ละเอียดทุก อี พี นะครับ แล้วก็ค่อยๆดู เอาสมองว่างก่อนแล้วค่อยดู ถ้าสมองไม่ว่างอย่าเพิ่งดูนะจ๊ะ ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นสาระเนี่ยมันจะตีกันในหัว โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างดีกว่าว่า เวลาเราเปิดน้ำเข้าสระแล้ว ลมมันจะมีขนาดไหนนะครับ อันนี้คือท่อเปลือยหมดเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดน้ำทิ้งหมดเลยนะครับ เพื่อไปเช็คท่อดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง อันนี้จะเป็นเกลียวในนะครับ อ่า แล้วหัวจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะมีอยู่แล้วนะครับ ตามร้านเวลาเราปิดนะครับ นี่นะครับ ก็เราก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่นู่นนะครับ เราก็จะปิดไว้นะครับ ตอนนี้จะไม่มีแรงลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า มันเปลือยอยู่นะ แต่ถ้าเราเปิดน้ำนะครับ ดูดข้างล่างเมื่อไหร่เนี่ย แรงลมจะเริ่มมีนะครับ แล้ว อ่าก็ขันเข้าไปนะครับ อ่า เทคนิคนะครับ ก็คือพยายามอย่า อย่าพันนะครับ อย่าพันเทปกาวเนี่ยให้เยอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะบิดลงยากนะครับ แล้วก็ปัญหาก็คือ เวลาเราเอาออกเอาเข้านะครับ มันจะยากมากนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะแน่นนะ มันจะไม่เข้านะครับ ดีที่สุดนะครับ พันบางๆหน่อย แล้วให้มันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลองกะดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบิดนะครับ มือเดียวไม่ได้ละ ต้องใช้ครีมนะครับ ช่วยนะครับ นี่นะครับ แต่ความจริงอ่ะควรทำบล็อกนะครับ อันนี้ อันนี้คือปัญหาจริงนะว่าครีมแบบนี้มันจะทำให้เนื้อตรงนี้นะครับ มันจะกัดเนื้อตรงนี้นะครับ เป็นแผลหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ work นะครับ ดีที่สุดถ้าใครเป็นช่างนะ ก็ใช้เหล็กนะครับ ใช้เหล็กเนี่ยมาทำให้ให้ match กับตรงนี้นะครับ เป็นตัวล็อกไปเลย เวลาบิดนะครับ จะได้ง่ายนะ มันจะไม่กินเนื้อตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ โอเค ว่าแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเปิดน้ำข้างล่างให้ดูกัน ตอนนี้เราก็ลงกันมาแล้วนะครับ มาเปิดน้ำ เดี๋ยวดูนะครับ น้ำยังไม่เต็มท่อนะ มาแค่ครึ่งอยู่นะ ตอนนี้มันจะมีเริ่มดูดนะครับ ดูดลงมา จะแผ่วนะครับ มีการแผ่ว เนื่องจากว่ายังมีลมเหมือนที่บอกไปนะ ความจริงเนี่ย ถ้าอยากจะให้มันไว ก็คือส่งคนลงมานะครับ ก็คือเปิดครั้งแรกก่อนนะครับ เปิดครั้งแรกปุ๊บนะครับ พอระดับน้ำมันลง ก็ เติมเข้าไปอีกนะครับ กรอกเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็ค่อยปิดนะครับ อันนี้น้ำจะลงมาเต็มแบบบั้ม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 เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลา แต่ถามว่าอย่างเงี้ยมาเต็มไหม เดี๋ยวก็มาเต็มนะครับ ดูแรงนะครับ เริ่มแรงแล้ว นี่นะครับ น้ำเนี่ยจะเริ่มมาแรงเรื่อยๆเห็นไหมเริ่มกระแทกนะครับ เห็นไหมอ่าเริ่มเริ่มกระแทกเริ่มมาสามนิ้วนะครับเห็นไหมอ่ากระแทกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับว่าในท่อเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูดนะครับจะต้องดูด เติมให้ดีๆนะครับไล่ลมดีๆแล้วจะไม่เสียเวลาแต่แบบเนี้ยนะครับมันก็จะเสียเวลาตรงที่ว่า ต้องกรอกสักสองรอบถึงจะ work เห็นไหมเห็นช่วงที่มันทิ้งทิ้งช่วงไปไหม อ่านี่นะครับ อันนี้กำลังไล่มานะครับกำลังไล่มาเพราะว่ามันดูดลงมาแล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับก็คือมันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับถ้าเรากรอกครั้งเดียวแต่ถามว่าไล่ลมยังไงก็ช่างก็ ถ้าต้องการใช้งานเลยนะครับก็กรอกสักสองรอบก็คือครั้งแรกเนี่ยเปิดทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับแล้วก็ ปิดนะครับปิดวาล์วตรงนี้นะครับปิดตัวนี้นะครับปิดเปิดตัวนี้ปุ๊บเราก็ไปเปิดข้างบนนู่นนะครับ แล้วก็กรอกน้ำอีกรอบนึงนะครับน้ำมันจะเต็มเปี่ยมเลยทีนี้ลมมันจะน้อยนะครับอากาศมันจะน้อยเนี่ยแล้วก็เราเปิดเข้าสระนะครับจะใช้งานได้เร็วมากประหยัดเวลากว่ากันถ้าถ้าไหนๆก็ตั้งเครื่องไว้แล้วนะอ่าอย่างนั้นจะดีกว่านะครับ พอดูนะครับมันจะไล่ลมมาเรื่อยๆนะครับปุกปักปุกปักปุกปักนะครับ อ่า กระแทกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่มันลงมาเต็มนะครับตอนนี้มันก็จะเป็นอาการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะไล่ลมมาทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยถ้าชอบสาระดีๆที่พิสูจน์ได้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะดูโฆษณาให้น้องด้วย นี่นะครับมาเต็มท่อแล้วก็หายไปนะครับเริ่มนะครับอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มไล่ลมออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ เนี่ยครับก็คือต้องรอเขาไล่นะเหมือนที่ผมบอกแหละดีที่สุดก็คือถ้ารีบใช้น้ำนะครับก็กรอกสองรอบนะครับเรียบร้อยนะครับใช้ได้เลยแต่อันเนี้ยถ้ากรอกรอบเดียวแบบเนี้ยลมมันยังมีเยอะเนี่ย ก็ต้องรอเวลาหน่อยแต่ถามว่าน้ำมาเต็มสามท่อสามนิ้วไหมมาเต็มนะครับ ก็นะครับตอนนี้ก็มาเต็มท่อสามนิ้วแล้วนะครับหลังจากที่ อ้วกเอาลมออกมาเรียบร้อยแล้วนะ เสียงดังหน่อยนะครับตอนนี้เขากำลังมีเครื่องจักรนะครับทำงานอยู่นะครับเจาะน้ำอยู่นะครับก็ กำลังจะทำบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันว่าพอตรงนี้เสร็จนะครับคอกม้าจะเป็นยังไงนะครับไร่มัจฉาจอมป่วน Maesot หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับก็รอติดตามอัปเดตแล้วกันนะจ๊ะ เอฟ ซี ทั้งหลายตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับน้ำมาเต็ม เรียบร้อยนะครับสามนิ้วนะครับท่อสามนิ้วอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วแต่ปัญหาสำคัญเนี่ยนะครับก็คือ การที่น้ำมาเยอะขนาดนี้นะครับควรที่จะมี รูระบายน้ำไว้ด้วยตรงนู้นนะครับหรือจุดไหนก็ได้นะครับเป็นรูระบายน้ำไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยมันกัดเซาะขอบสระพังนะครับไม่งั้นเสร็จนะครับงั้นพังแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมทำไว้แล้วนะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับว่าควรจะมีรูระบายน้ำด้วย ไม่ใช่เอาน้ำเข้าอย่างเดียว เข้าอย่างเดียวแล้วไม่มีออกเนี่ย พังนะจ๊ะ